สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ได้เป็นต้มเครื่องในงัวเด้อพี่น้องรวมกันเบิดเลย ต้มตับต้มไตต้มไส้ต้มพุงต้มกระบุงต้มกระตาแต่คำว่าต้มนี่เป็นตาแซ่บครับคำว่าฮานี่โอ้ยอย่าให้มันต่ำเด้อพี่น้องเอ้ยคันฮามานี่ฟาวหนี มื้อนี้ได้เป็นแบบสุกๆครับมื้อนี้ ใส่กับแจ่วบีขมๆพี่ ขมอำลำ <coughs> เอาแซ่บๆฝากพี่ตอนน้อง เป็นแนวสีเก็บคอพี่น้องเอ้ยเลยลองมาใส่แนวหอนน้ำต้มเบิ่ง แกมกับดอกคูณบ่ว่าเพิ่นว่าสิกินได้บ่โอ้ยลองเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยไผสิไปกินได้เนาะเอามาประดับให้มันงามๆซื่อๆพี่น้องเอ้ย มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างต้มสิเย็นก่อน เบิ่ง ทางแก้วนี่ใส่ให้มันเข้มข้น โอ้ยแซ่บๆผู้เดียวครับมื้อนี้บ่มีไผมานำ นี่ สดต้มเปื่อย มาเด้อสุขุสุขคนครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อืม ขมลำ ผักกาดหินถ้าแม่นซื้อนี่บ่มีไผขายครับเพราะว่ามันยังบ่ทันใหญ่ ปลูกเองจึงได้กินแบบนี้เด้อพี่น้อง อืม ถือกินใบมะกรูดหอมหุยโลด น้องวุ่นว่าขี้คร้านหดเพิ่นว่า บ่ดำลงมากินหลายๆแล้วเด้อเพิ่นว่า เมนูกับแกล้มดอกแนวนี้เนาะ แกล้มเหล้าก็ดีแกล้มเบียร์ก็ดี ปอดครับปอด อืม เปื่อยแหน่บ่เปื่อยแหน่เอาพอดียำพุ่น ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยมาบ้านมาเมืองแล้วบ่เนาะ มันนี่สงกรานต์แล้วเด้อครับ อืม เข้าท่า ใส่แว่นตาดำก็มืดครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยแต่หาฮ้อนเอา อืม อืม เช็ดเหือหน่อยพี่น้อง ฮ้อน <laughs> ใส่ก็มีแต่คนใหญ่ๆ โอ้ฝนตกบ่เสื้อคือเปียกเนาะ สงสัยเหืออยู่นี่ <laughs> เหือโพดครับมื้อนี้ อืม แซ่บๆผู้เดียว ฝากพี่ตอนน้อง อืม เอ็นก็มีครับ เพิ่นว่ากินดิบหลายแล้วบ่ดำ เอาแบบสุกๆเบิ่งดูว่าซั่น อืม โอ้ มีแฮงคอเด้พี่น้องเอ้ย อืม อืม แบบเปื่อยๆนี่ก็คักคือกันครับ แต่ว่าอยากติดแขวหน่อย ถ้าแม่นว่าเป็นยามหนาวเอามากินแนวนี้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มัน มันเป็นไข้เร็วเนาะ อันนี้ยามร้อนไคแน่ โอ้ย เปื่อยแหน่บ่เปื่อยแหน่แหละเพิ่นว่า ทางเข้านี่อิ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ยขอสดกับแกล้มนี่แหละ อื้อหือ แซ่บๆผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่เบิดดอกครับ ซ้ำบักใหญ่เลยเบิ่ง โอ้ย แซ่บๆเป็น แนวเปื่อยๆนะครับมื้อนี้ แบบพอดียำแล้วติดแข้วติดคางไปนำ <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ที่คอมเมนต์มา หลายๆอย่างเนาะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการแนะนำติเตือนมา เนาะพี่น้อง เอ้าบ่าวดำก็บ่มีอิหยังมาฝากหลายได้อพี่น้องเอ้ยมีแต่คำว่าขอบคุณเท่านั้นแหละมาฝากพี่ตอนน้องแนวใดก็มอสิสงกรานต์แหละพี่น้องที่เดินทางไกลก็ระมัดระวังเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะ คันโควิดระบาดละมามาส่วนบ่าวดำ ลมจุตับรถแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โควิด นี่แหละผลของโควิดมาก็ต้มใส่ถ้วยโลดเอ้า แซ่บๆนัวๆ ต้ม ตับต้มไตต้มไส้ต้มพุงต้มกระบุงต้มกระตาเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ